สวัสดีนักเรียนทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับครูพีมนะกับวิชาสุขศึกษานะครับ วันนี้เราก็จะมาเรียนรู้เรื่องของฉันเป็นใคร แต่ทำโดยครูพีมนะครับ เดี๋ยวเราเข้าสู่เนื้อหาบทเรียนกันเลยครับ เพศชายและเพศหญิง โดยธรรมชาตินะครับ คนเราเนี่ยแบ่งได้เป็น2เพศนะ ก็คือชายและหญิงนะ ซึ่งแต่ละเพศเนี่ยจะมีลักษณะที่มันแตกต่างกันออกไป โดยเฉพาะบริเวณอวัยวะเพศที่จะแสดงตัวตนว่าเป็นเพศชายหรือเพศหญิง เดี๋ยวเราเข้าสู่ หัวข้อต่อไปเลยครับ ทีนี้เราจะมาดู เพศชายนะครับ เพศชายก็คือเด็ก และผู้ใหญ่นะครับ ที่เป็นผู้ชายเนาะ เช่น คุณปู่คุณตา ลุง พ่อ พี่ชาย และน้องชาย ต่อไปก็เป็นของเพศหญิงนะครับ เพศหญิงก็คือเด็กและผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงเนาะ เช่น ย่า ยาย ป้า แม่ พี่สาว และน้องสาว ทีนี้นะครับ เพศหญิงและเพศชายเนี่ยในวัยนี้นะครับ ก็จะมีลักษณะภายนอกที่มันคล้ายๆกันนะ แล้วก็จะมี จุดแตกต่างกันตรงลักษณะของอวัยวะเพศ ทีนี้เราก็มาดูข้อมูลเล็กๆน้อยๆเนาะที่ทำให้เห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้น นะ อย่างผมเป็นผู้ชายนะครับ มีผมที่สั้นเนาะชอบใส่กางเกงนะ แล้วก็ชอบเล่นกีฬาฟุตบอล แล้วก็จะพูดลงท้ายด้วยคำว่าครับด้วย แล้วก็ผู้หญิง ก็จะมีผมที่ยาวกว่าผู้ชายนะ ใส่กระโปรง ชอบเล่นตุ๊กตา พูดลงท้ายว่าค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเรื่องความชอบเล่นหรือ กิจกรรมต่างๆที่ทำอาจจะเหมือนกันนะ แต่ที่น่าจะเห็นได้ชัดที่สุดก็คือ การพูดเนาะ การพูดนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับเรื่องฉันเป็นใครนะครับ สำหรับเทอมนี้นะครูพีมก็ไม่มีการบ้านให้แล้วนะครับ แล้วก็สอบกันไปแล้วด้วยนะเพราะฉะนั้นครูพีมก็ขอปิดคอร์สการเรียนวิชาสุขศึกษาเทอม1ไว้เลยแล้วกันนะครับ ไว้เจอกันอีกทีเทอม2ครับผม ครูพีขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ